สวัสดีครับทุกๆคนวันนี้นะครับผมจะมาแกะกล่องของขวัญนะครับ เป็นกล่องทางเคอรี่ส่งมานะฮะเป็นของพี่สาวผมเองนะครับ มาดูกันว่าพี่สาวผมจะส่งอะไรมาให้ผมในวันเกิดของผมนะฮะ วันเกิดที่ผ่านมาเมื่อวานนี้นะครับสามสิบสิงหาวันนี้ก็วันที่หนึ่งแล้วนะครับ เราจะมาแกะพร้อมๆกัน นะในวันแรกที่แกะ ใช้กรรไกรแล้วกันนะครับ โอเคอันไหนข้างหน้าข้างหลัง เรามาแกะแกะง่ายๆนะครับ มาดูกัน ว่ามันคืออะไรอย่าง คืออะไรนะครับ ค่อยๆแกะนะ น่าจะเป็นของกินนะ อ่ะโอเค อ่า นะ เราเห็นแล้วนะครับอ่านี่เลยนะฮะ ทุเรียน ทุเรียนกรอบนะครับ ทุเรียนกรอบ นี่เลยครับ อันนี้คือทุเรียนกรอบนะครับหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูเป็นยังไงครับรสชาติ อันนี้ก็คืออ่าน่าจะเป็นลูกอมนะครับลูกอมกุ้งที่นางบอกว่านางจะส่งให้ผมนะครับ ลูกอมกุ้งนะครับ อ่าหลายท่านเคยกินก็คอมเมนต์มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะกินให้ดูกันละกันวันหลังนะ อันนี้ก็ นี่คืออะไรวะ คืออะไรวะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะน่าจะเป็นพวก ลูกเกดหรือเปล่า ลูกเกดหรืออะไรสักอย่างนะครับน่าจะเป็นลูกเกดนะครับลูกเกดนะแล้วก็ ผักกรอบครับ แต่บอลรีวิวให้ดูวันหลังนะครับ อันนี้คือผักกรอบ ผักกรอบแล้วก็จะมี เอ่ออะไรลูกอมคุกกี้อะไรของเขาเต็มไปหมดเลยเฮ้ยไปเหมาร้านขนส่งมาป่ะวันนี้ เดี๋ยวนะ อยากมีลูกอมด้วย ของฟันผุทั้งนั้นเลยนะครับมีแต่ของฟันผุทั้งนั้นเลย นะโอเคมีผักกรอบที่ว่าผมประทับใจนะอยากกินผักกรอบเหมือนกัน แล้วก็ อะไรอะโซฟสบู่สบู่แกะ เป็นห่วงเป็นห่วงเป็นใยมากนะส่งสบู่แกะมาให้นะครับอ่ะโอเคนะครับวันนี้ก็ มาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับของขวัญวันเกิดของพี่สาวผมนะก็ เป็นพวกนี้นะฮะทุเรียนทุเรียนกรอบนะครับแล้วก็ผักกรอบนะแล้วก็มี ลูกอมกุ้งนะครับลูกอมกุ้งแล้วก็นี่เลยนะครับพวกขนมต่างๆแล้วก็ลูกอมฟันผุนะแล้วก็สบู่โซฟนะครับตาอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกอะไรไม่รู้ว่า sheep or sheep sheep แปลว่าแกะใช่ไหม อ่ะนะครับ โอเคก็มีแค่นี้นะฮะเดี๋ยวยังไงจะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันแล้วกันกับนี่เลยผักกรอบนะครับโอเควันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณพี่สาวผมมากๆสำหรับของขวัญวันเกิดนะครับขอบคุณมากครับ